ครับ วันนี้นะครับครูออสขอนำเสนอเกี่ยวกับการประกอบเกี้ยวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เกี้ยวก่อนที่เราจะได้ชิ้นนี้มาเนี่ยนะครับครูออสอยากจะบอกว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยเอาวงเวียนเนี่ยนะครับมากางลงบนกระดาษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็บิดวงเวียนเป็นวงกลมนะฮะอ้าวงเวียนหุบวงเวียนตามใจชอบ การอ้าหรือการหุบคุณจะได้ความกว้างของตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วสังเกตดูว่าเวลาที่เราหมุนวงกลมของวงเวียนเนี่ยนะครับ เราจะไม่เอาเป็นวงกลมเต็มตัว แต่เราจะถูกขลิบตัดทิ้งตรงนี้เพื่อที่ตรงนี้จะเกิดการมาเย็บชนกันนะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนเนี่ยอยากจะบอกว่าเคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากจะให้ตัวเกี้ยวเนี่ยออกมากลมตรงนี้สันตรงนี้ได้สวยงามเนี่ยนะครับหวานๆเนี่ยก่อนที่เราจะเอาปลายกับปลายมาเย็บประกบกันคุณต้องนวดนะฮะเนี่ยเอาปลายปากกาเนี่ย ด้ามปากกาเนี่ยนะครับขดนวด ตัวแผ่นปะเก็นเนี่ยมันจะถูกการยืดขยายออกมาเห็นไหมครับเนี่ยกระดาษมันจะนวลขึ้นนะฮะจะนิ่มขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรานวดยังไง2ชิ้นซ้ายขวาก็จะต้องนวดเหมือนกันนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราจึงจะเย็บแม็กติดกันนะฮะแล้วก็เอาตัวที่เย็บแม็กแล้วเนี่ย2อันเนี่ยนะครับเนี่ยมาคว่ำหันหน้ากันเหมือนกับเป็นการประกบขนมครกเนี่ยชิ้นขนมครกก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็จะดูว่าตรงไหนที่นักเรียนประกบแล้วยังเบี้ยวยังไม่ดีเนี่ยให้รื้อเลยอย่าไปดันทุลังนะครับ แล้วงานตัวนี้ตอนที่ตัดตัวนี้ออกมาเนี่ยต้องคมชัดแล้วก็เท่ากันให้สวยงาม ถ้าตรงนี้คุณตัดเบี้ยว ตอนที่คุณมาประกบตัวนี้มันจะเกิดรูโหว่นะฮะงานจะแนบไม่สนิท หลังจากนั้นนะครับ พอใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเคล็ดลับง่าย ๆเลยครับ ตัดกระดาษปาเกนอย่างยาวๆยาวเลยครับ เราไม่รู้โค้ชบอกไม่ได้ว่าจะยาวแค่ไหน อยู่ที่ว่าการนวดของนักเรียนเนี่ยนะการที่ดัดปลายตัวเนี้ยบางคนยืดขยายเยอะ บางคนยืดขยายน้อย เพราะฉะนั้นพอประกบแล้วเนี่ยจะทำให้วงในเนี่ยต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวประเก็นไส้ในเนี่ยนะครับ บิดให้ซ้อนเกยกันก่อนเลยเนี่ยซ้อนเกยกันเยอะๆ เราไม่รู้นี่ว่ามันจะต้องไปคับกับช่องของมันพอดีเนี่ยแค่ไหน พอใส่เข้าไปเห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าตัวแกนข้างในเนี่ยตัดกระดาษน้อยเกินเห็นไหมครับ เกิดการเว้นวรรคอย่างนี้นะ ทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ต้องตัดประเก็นให้ยาวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรามาดูว่ารอยต่อรอยชนของมันอยู่แค่ตรงไหน แล้วก็คลิปตัดให้พอดี แล้วก็ลองผิดลองถูกเรื่อยๆ พูดง่ายๆว่าให้มันฟิตให้มันฟิตให้มันคับช่องของตรงนี้เลยนะครับเนี่ยคับช่องแกนตรงนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจึงจะมาถอดประกบตรงนี้ได้เนี่ยจับแกนเนี่ยใส่สอดไปข้างใน แล้วก็ยิงด้วยกาวปืนบางๆนะครับ อย่าเลอะเทอะอย่าเปรอะไม่ใช่ตรงนี้เต็มไปด้วยกาวเปื้อนหมดเลยนะครับ แล้วก็เจาะรูใส่ ห่วงการฝังเข็ม กลับนะครับเพื่อติดกิ๊บดำนะนี่คือการประดิษฐ์เกี้ยวง่ายๆแต่ครูอ๊อดขอเสนอเคล็ดลับนะถ้าคุณอยากจะทำของเด็กตัวนี้ต้องสั้นต้องบีบ วงเวียนให้เล็กลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะยืดหยุ่นอยากจะใส่ฐานเกี้ยวกี่ชั้นกี่ชั้นจากใหญ่ลงมาหายอดเริ่มเล็กๆๆๆก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับอยู่ที่เราใช้วงเวียนเนี่ยว่าเล็กขนาดไหนนะก็ขอฝากเคล็ดลับไว้แค่นี้ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ว่าไม่ค่อยจะเปิดเผยกันนะครับก็พอเสร็จตรงนี้แล้วจะเห็นได้ว่าอันนี้เราก็เริ่มตีลายได้เลยนะครับอยากจะใส่หางเปลวหรืออยากจะใส่ยอดไม้อะไรก็แล้วแต่เรานะครับแต่อย่างอันนี้ของครูอ๊อดจะทำแบบเรียบๆง่ายๆเอาแค่นี้พอนะครับขอบคุณมากครับ